เมนูเกาเหลาหม้อไฟผักบุ้งไทยลวกสองน้ำทั้งน้ำใสและน้ำตกให้ได้รสชาติเข้มข้นยิ่งขึ้นแล้วนำมาใส่หม้อไฟตามด้วยลูกชิ้นหมูเต็มหม้อและหมูชิ้นที่เด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะหมูตุ๋นเครื่องยาจีนควันฉุยกลิ่นหอมยั่วยวนสุดท้ายราดน้ำตกร้อนๆตามลงไปเสิร์ฟพร้อมกับพริกขี้หนูตำกากหมูและก็มะนาวสำหรับปรุงรสน่าทานมากๆค่ะ ร้านวารุณคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพที่สำคัญหลักในการทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามคือทำเหมือนทานเองด้วยการใส่เครื่องอัดแน่นเอาใจลูกค้า เกาเหลาหม้อไฟน้ำซุปกลมกล่อมรสชาติดีมากๆนอกจากเมนูหม้อไฟแล้วยังมีข้าวผัดกากหมูโปะด้วยไข่ดาวข้าวผัดปูลวกรวมหมูชิ้นตับและหมูตุ๋นเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดใครชอบแซ่บๆแนะนำเมนูนี้ค่ะลวกแซ่บเนื้อหมูราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง